สิ่งมีชีวิตปรสิตขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายลูกตาที่มีหนวดยื่นออกมาจากด้านล่างประมาณ เจ็ด หนวด คล้ายกับปลาหมึกขนาดจิ๋ว โดย Ocellus ในภาษาละตินแปลว่าตา ลักษณะเด่นของมันคือ scolex ที่เรียบเนียน ประกอบด้วยม่านตาหลายอัน ocular irises และระบบหนวดที่สามารถยื่นหดได้ตามต้องการ หนวดเหล่านี้มีความแข็งแรงอย่างน่าทึ่ง ถูกออกแบบมาเพื่อปีนเข้าไปในโพรงตาของสิ่งมีชีวิตอื่น และขจัดดวงตาออก เมื่อมันเข้าไปอยู่ในเบ้าตา T. Ocellus จะเชื่อมต่อกับเส้นทางประสาทตาไปยังสมองของ host ทำให้มันสามารถควบคุมการส่งสัญญาณประสาททั่วร่างกายได้ กระบวนการนี้ทำให้สปีชีส์ หกสิบสี่ สามารถควบคุมร่างกายของ host ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่า host จะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม ลักษณะที่น่าสนใจอีกอย่าง คือ T. Ocellus สามารถเปลี่ยนแปลงจำนวนม่านตาของมันได้โดย ม่านตาหลายอันสามารถรวมเป็นม่านตาเดียว เพื่อเลียนแบบดวงตาของ host ทำให้มันดูกลมกลืนกับร่างกายของ host มากขึ้น ความสามารถนี้อาจทำให้มันน่าสะพรึงกลัวกว่า Xenomorph ในแง่ของการพรางตัวหรือปลอมตัว
ดู video เต็ม สรุปเนื้อเรื่องและรีวิวของ Alien Earth ต่อได้ใน Channel Ciss ครับ